ไปดีกว่าเชี่ยเฮ้ยระเบิดจะระเบิดปะวะโอ้โหระเบิด ตีนหมาต่อไปไม่สนพวกไหนมึงจะต้องรอดเปิดโปงพวกเชี่ยพวกระยำต่ำตรงขวามึงขนาดไหนไม่สนหน้าไหนมึงจะต้องรอด สวัสดีครับผมเดวิดฮอนครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Outlast ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ มาตอนนี้กันเลยดีกว่าครับหลังจากที่เราถูกจับโดยไอ้บาทหลวงนะครับไอ้บอลหลวงเชี่ยอะไรไม่รู้นะครับเฮ้ย อะไรอะ พี่เอเจนซี่7ครับ เปิดห้องขังให้เรานะฮะโอเค โอเคครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกลับมาแล้วเว้ย อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย บอยเฮียอะไรมึงไอสัตว์ อะไรมึงอะไรมึงฮะ อย่าบอกกูนะเว้ยอย่าบอกกูอะไรมึงอะไรมึงไอ อะไรมันเรื่องโอ้โหแม่งน่ากระทืบได้ไวะเฮีย <laughs> มาเรื่องกูสัตว์ฮะ ล็อกเหรอโอ้โหล็อกวาเลยสัตว์เอกเวได้ พี่โลน47เต็มไปหมดเลยว่ะ ให้ตายสิอะไรวะเนี่ย มันไปไหนวะ กูต้องไปไหนวะเนี่ยฮะ อะไรของมึงเนี่ยฮะ แน่ แน่คิดว่ากูกลัวเหรอ <laughs> รับสแกนก่อนเฮ้ย what's up what's up dude ว่าไงเพื่อน ว่าไง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันเหมือนมันกำลังแรปอยู่เลยวะเฮ้ยเพื่อนมึงฟรีสไตล์เหรอวะ
โอเค โอเค
กลางไปทั่วอย่างมึงกูไม่สนว่ามึงเป็นใครอะ มึงเป็นใครที่ไหนอย่างน้อยกูก็ฆ่ามึงได้อะ ไอ้ถ้ามองอย่างมึงแค่ทำบอกก็ทำเป็นปอนแล้ววะทำตัวโคตรปอดแหกเป็นเหมือนเดิมมันน่าสมเพชว่ะ กูเห็นว่ามึงเล่นหมกความบ้าคลั่งในเกมเชนี่อะนะกูก็อยากให้โอกาสไม่ให้มึงบอกลาไปโลกหน้า ตีหมาต่อไปไม่สนพวกไหนมึงจะต้องรอดเปิดโปงพวกเชี่ยพวกระยำต่ำตรงขวามึงขนาดไหนไม่สนหน้าไหนมึงจะต้องรอดถ้าคิดว่าคนอย่างกลัวนะ มันพวกคนบ้าเป็นคนจริตเขาร้องละกลัวมันน้อยไป มีพวกที่บ้ามากกว่านี้อีกคริสวอลเกอร์ริกเทรเกอร์วอลไลเดอร์พามึงลงครึ่งเขียงถ้ามึงกลัวของแค่นี้แล้วก็นะก็เต็มหน้าตายปิดเกมนี้ไปได้เลย I kill for survive you run for survive if you don't then you will die like the rest of us that die I am will going to survive I hail Walrider all hail Walrider all hail Walrider อะไรวะเนี่ยมัน
Who's this?
ใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครอ่ะ
Maybe Father Martin's man.
อาจจะเป็นคนของบัตรลมมาตินก็ได้มั้งอาจจะ
Maybe. He looks
เขาดูกังวล
nervous. I would like to kill him.
นะ กูอยากฆ่ามันว่ะ
As would I. The preacher asked us not to.
กูก็อยากเหมือน กัน แต่บาทหลวงบอกว่าห้ามฆ่านะ
It would be impolite.
มันอาจจะไม่ สุภาพไม่ใช่ที่นี่อ่ะ
Not here. We give him a running start.
ให้มันวิ่งก่อน ไหม
There's an idea.
โอ้ไอดีๆนี่
And when we kill him,
งั้นเราก็ฆ่ามัน
we kill him slow.
ฆ่ามันจะช้า
Such patience.
โอ้ใจเย็นดีนะ
I want his tongue
กูอยากได้ลิ้น
and liver.
แล้วก็ตับว่ะ
They are yours.
เออของมึงละโอ้โหแม่ง มึงแบ่งปันกันเรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ยพี่สองตัวครับ โอ้โหไอแฝดสอง แม่มึง ไอ้เชี่ยโอ้โหมึงใหญ่นะเนี่ยทำไปเล่นไป ใหญ่หรือเล็กวะขอส่องดูอีกทีดิ แม่ง ใหญ่พอสมควรเลยนะครับจะบอกให้ไอ้เชี่ยแม่ง มาต่อยกันดีกว่ามาไอ้เชี่ยมึงมาแบ่งกันหนานี่ไอ้สัตว์เนี่ยมันไม่ถามกูเลยเหี้ยไม่ถามกูสักคำไอ้เวร กระทืบแม่งไอ้สองตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึง แม่หน้ามันไส้จริงเลย
You look like you've seen a ghost.
ไอ้พี่ เหมือนมึงเห็นเพิ่งเห็นผีมานะก็แง่นะเหี้ยกูเห็นคนบ้าเต็มหมดเลยเนี่ยไอ้สัตว์เต็มคนบ้าเต็มมือไปหมดเลย ไอ้ตายสิว่าไงเพื่อน
Don't trust them.
อย่าเชื่อใจพวกมันนะ
They'll tell you it's science, but
พวกมันพวกว่ามันเป็น
it's not.
วิทยาศาสตร์แต่ว่า มันไม่ใช่
They were waiting for us.
พวกมันรอพวกเราอยู่
This place.
ในที่แห่งนี้
Billy understood.
บิลลี่เข้าใจมากที่สุด
They've always been here.
พวกเขาอยู่ที่นี่เสมอ พูดถึงเรื่องอะไรวะ
They pulled me back no more.
เสียงเต็มไปหมดเลยอ่ะมันตามกูมาทุกที่ โอ้โหหน้ามันไปโดนอะไรมาวะ ไอ้เชี่ยแล้วมึง ก็เขตอย่างนี้เหรอวะโอ้โหแล้วก็ตามจุด ไอ้เชี่ยมันคนมันบ้าหมดเลยสัตว์โคตรเหี้ยเลย ไงต่อวะเนี่ยนี่ปะ เฮ้ยมีทางว่ะ โอเคแล้วปิดได้ไหมเนี่ยปิดไม่ได้ด้วยเหี้ยโอเค เสียงเชี่ยอะไรวะ อะไรวะน่ะ ใครโดนทำร้าย อะไรวะ ไปดูดิปีนไปเฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ เต็มหน้ากูเลย
Oh my god.
อะไรอะ อะไรอะ ไอ้เชี่ยโอ้โห
God damn it!
อะไร วะ
What the fuck is the matter with you?
เป็นที่อะไรกันพวกเนี่ย
You weren't invited to this, you goddamn sicko!
มึงไม่โรคจิตจิบายเลยสัตว์ ฮะ
You like to watch?
มึงชอบมึงอยากดูเหรอ
Sick.
มึงมันโรคจิต
You're sick.
มึงมันโรคจิตมึงนี่แหละโรคจิตไอ้สัตว์แม่ง มันยีศพครับโอ้โห
Oh my god.
มันยีศพ ไอ้เชี่ยแม่งโคตรบ้าเลยสัตว์ เชี่ยอะไรวะ โอ้ my god ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้แม่งกูนี่ดูเลยครับเมื่อกี้นี้มันบันทึกไว้นะครับ Necromantic อะไรวะ แม่งช่างหัวที่นี่แม่งไอ้สัตว์ <laughs> จริงๆนะช่างหัวที่นี่แม่ง พูดตัวนักการตายเนี่ยเป็นสิ่งเลวร้ายสุดท้ายเลยนะที่กูจะคิดอยู่แต่ตอนเนี้ย <laughs> โอ้โหแม่งเอาง่ายคือแม่ง ชิบหายมากครับคือกูตายซะดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> พูดตรงปิดแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งตบหลังกูไอ้เวร
Hey!
เฮ้ย
Oh!
อะไรอะ
Hey, you...
ทำไมอยากคุยกับกูอะ
Oh,
ไม่ครับพี่47เอ้า มาคุยแล้วก็ไปพี่ ล็อกอีก อะไรวะ <laughs> อะไรของพวกมึงเนี่ยสัตว์ แล้วแบตกูหมดแล้วอ่ะ กูยังมีอยู่ใช่ไหมมีหนึ่งฐานอ่ะ reload ดิโอเคมีอยู่หนึ่งครับ โอเค เราอย่าใช้สุรี่สุร่ายดีกว่านะ ล็อก เยี่ยมไปเลย เราต้องหาทางออกจากที่นี่ว่ะ ล็อกอันนี้ก็ล็อกอันนี้คือทางเดิมปะ
They're in my blood and they want to get out.
ใช่ทางเดิมครับ
Feel
คุณสามารถข้ามตรงนี้ได้อ๋อมันจะเป็นขอบอย่างนี้ใช่ไหมโอเคไปไปไป โอเคข้ามไปนะครับ บันทึกไว้ตลอดเวลาครับ บันทึกเป็นหลักฐาน แฉไอเชี่ยเบิร์กออฟไม่ทดลองพวกนี้ไว้นะครับ
The voices, they pulled me back.
แต่พูดตรงนะผมว่ามันเกิดเหตุจลาจลที่นี่แน่เลยไม่งั้นมันไม่ปล่อยอย่างนี้หรอกไอสัตว์เมืองออฟอะ
No more space.
ผมว่าไม่ใช่แน่นอนมันเกิดเฮ้ยอะไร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 อะ
Wait until I finish. Oh, but I
อ้าวมึงอะไรมึง
you. Mm.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูทืบไอสัตว์ ดีนะที่ล็อกประตูไอสัตว์ได้ไม่งั้นมันเข้ามาได้ไอเวน อะไรอะ God always provide a way follow the blood พระเจ้านำทางให้เสมอตามรอยเลือดไป ตามรอยเลือดเหรอ อ๋อ objective new objective นะครับก็คือตามรอยเลือดไปนะครับ โอเค ก็คือกูไม่มีทางเลือกอื่นนั่นแหละเราจะตามรอยเลือดไปนะครับ โอเคแล้วกูต้องอยู่ อะไรวะเนี่ย อ๋อที่ความสะอาดใช่ไหม ที่กำจัดเชื้อนะครับโอเคโอเค โอ้ my god ตามรอยเลือดนะไปชั้นนี้อะไรอะ ลงไปชั้นล่าง ตามเลือดตามที่เขาบอก ลงไปข้างล่าง มึงมาเพ้ออะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ my god เชี่ยไว้สัตว์ มีเอกสารด้วยครับไป อ่านดูสิ จากมูฟแฟรง น่าจะเป็น คนของเมืองออมนะครับถึงแกรเนตอ๋อเฮเลนแกรเนตใช่ไหมเมื่อ part ที่แล้วโอเค หัวข้อเรื่องคือคนไข้ art program คนไข้ที่เกี่ยวกับศิลปะ นามว่าบาทหลวงมาตินอ๋อนี่บาทหลวงมาตินอาคิมบอสนะครับอ๋อนี่คือไฟล์ของบาทหลวงนี่หว่าโอเคเฮเรนดรซินเนอร์เขาให้ข้อมูลกับผมให้ไปติดต่อถึงการ cancel เกี่ยวกับโปรแกรมเกี่ยวกับศิลปะของคนไข้คนนี้นะครับคนไข้ของผมก็คือมาตินอาคิมบอสนะครับเขาได้รับการบำบัดนะครับด้วยการให้เขาเนี่ยใช้นิ้วของเขาในการวาดภาพนะครับอ๋อเหรอ ในเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เข้าสู่ โปรแกรมการศิลปะเขาได้มีความคิดที่ว่าได้เกิดการเรียกของผู้สูงส่งนะครับ สูงส่งอย่าง เต็มหัวของเขาไปหมดเลยนะครับกรุณาปล่อยให้เขาเนี่ยใช้นิ้วของเขาวาดสิ่งที่เขาต้องการนะ ผมไม่รู้ว่า logic ของเขาทำงานยังไงนะแต่ว่าไอ้ Murkoff เนี่ยมันต้องการที่จะให้คนไข้ของพวกเราเนี่ยกลายเป็น หลุดโลกไปเลยนะครับหลุดโลกจากความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดได้โปรดรับคำแนะนำของผมด้วยดร.นิล วอลฟรัมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะไอ้นี่มันไม่ใช่บาทหลวงจริงๆด้วยซ้ำครับมันเป็นคนไข้ครับแต่มันเชื่อว่าเป็นแบบผู้นำศาสนาสักอย่างนึงนั่นแหละที่มันเป็นบ้าแล้วก็คิดในหัวของมันนะครับไอ้เวเด้ โอ้ my god ไอ้มาติน แม่งไม่ใช่บาทหลวงด้วยซ้ำครับมันเป็นคนไข้ ไอ้เชี่ย มีฐานไหมไม่มีโอเคลงข้างล่างใช่ไหมโอเคขอบใจมาก โอเค ไป ขวาลายซ้ายดี ไปทางซ้ายดีกว่า ปิดประตู อันนี้ทางตันนะครับ อ๋อมีคนด้วยวะเฮ้ยมาสับ ไม่ใช่การทดลอง มาเป็น การบูชายันเป็น conjuring ฮะเหรอวะ เป็นเรื่องผู้ผีเหรอ ใช่เหรอเฮียไม่น่าใช่มั้ง ช่างแม่งก็ไปแล้วกัน ไปตามเลือดเนาะ ปิดประตูหลังเพื่อที่จะทำให้ศัตรูนั้นช้าลงได้เออก็แง่อะไรเฮีย <laughs> เป็น logic ที่ แบบว่าเป็น logic ที่เรียลิตี้สุดๆนะอะไรวะนะประตูล็อก เราต้องตามรอยเลือดไปใช่ไหมเราต้องเข้าตรงนี้เหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะโอเคข้ามไป มีศพอีกแล้วโซลปภ อุปาก ให้กูคิดหน่อยสิว่าอะไรอะ เงียบดิ อะไรมันเนี่ย โอ้โห มันฆ่ากันสดๆตรงนี้เลย ไอ้เชี่ย ฆ่ากันสดๆตรงนี้เลยครับ จะฆ่ากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อะไร ให้มึงเก็บไว้นะโอเคโอเคโอเครับทราบครับรับทราบผมไม่ทำอะไรครับ <laughs> ไอ้เชี่ยโอเคมันไม่ทำอะไรเรานะครับมันให้เราอยู่เงียบๆใช่แล้วกูเข้าไปได้ไหม จะทำอะไรกูเปล่าวะ ไม่ทำเนาะปิดประตูแม่งสัตว์ โอเคหาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ เฮ้ยถามไม่ใช้เยี่ยมไปเลย โอเคไม่น่ามีนะครับน่าจะตันแล้วล่ะ เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ย กูเผลอกด reload โอ้แม่ง ไอ้เชี่ยกูผมเผลอกด reload ครับผมสาบานได้ผมไม่ตั้งใจ แม่งเลย โอ้ยเชี่ย โอ้ยเสียงเปลืองแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่น่าเลยกูไอ้สัตว์ โอ้แม่ง ก็ได้กูเรียบเงียบก็ได้ปะ โอเคครับ สติกูเริ่มไปแล้วเหี้ย <laughs> แม่งกู reload ไปเมื่อกี้นี้กูเริ่มเป็นบ้าแล้วใช่ไหม อีเวนะ โอเคไปทางนี้ใช่ไหมไม่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคกูรู้เลยสัตว์แม่งวิ่งไล่กูแม่งวิ่งไล่กูเฮ้ย ชิบหายเร็ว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 สัตว์ ไปเร็วไปเร็วกระโดดไปเฮ้ยย่อ โอเคกูซ่อนตรงนี้ใช่ไหมโอเคกูรู้เลยสัตว์กูรู้เลยกูรู้เลยกูรู้เลยซ่อนแป๊บซ่อนแป๊บ โอเค โอเคครับ ซ่อนไว้ซ่อนไว้ ไม่น่ารู้นะ มาแล้วครับ อย่าไอ้สัตว์ โอเคมันไม่รู้ครับโอ้ยเกือบไป ไอเชี่ยแม่งเพลงขึ้นกูรู้เลยสัตว์แม่งไม่ต้องไล่กูแน่นอนไอ้เหี้ย สูบไปดิ โอเคมันหาเราเฉยๆนะครับ ไปละ รอก่อน โอเคให้เดาว่ามันน่าจะไปแล้วนะครับโอเคไป ลองเพื่อความแน่ใจนะครับ เฮ้ยเจ้า โอเคน่าจะไปแล้วนะครับเยี่ยม โอเคไปดีกว่า ไปที่ที่มันอยู่ใช่ไหมห้องเมื่อกี้นี้น่าจะทำอะไรได้นะ ใช่ปะ เพราะมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับนอกจากไปตรงนั้นอย่าให้เสียเวลา กดตรงนี้เหรอ follow the blood ตามรอยเลือดไปโอเคเปิดประตู airlock ให้ผมเดาน่าจะเป็นทางที่เราต้องไปแน่นอนเลยอ่ะโอเคโอเคจับไป ไปครับ เอาเฮ้ย เดี๋ยว พี่ครับ พี่ครับพี่ทำอะไรครับ พี่ทำอะไรครับ เดี๋ยวก่อน มันจะตีเราใช่ไหมไปทางขวาเลยสัตว์ไปไปไปโอ้โหตีเอาตีเลยสัตว์ไอ้เชี่ยแม่ง โอ้โห my god แม่งมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง แม่งเดินมาชิวๆเลยเหี้ยอยู่ดีก็ตีกูเฉยเลยเป็นบ้าเลยวะ ไปดีกว่า โอเคครับทางนี้จริงด้วย ไอ้เวได้แม่งบ้าชิบหายเลย ไอ้สัตว์ โอเคไปทางนี้ใช่ไหม โอ้แม่ง โดนตี ไปดอกนึงนะครับไอ้ล็อก แม่งเลย เราให้โอกาสเขาอ้าวที่นี่แหละใช่ เราไม่โคตรแฟร์เลยว่ะ ใจเย็นชิบหาย มันเป็นงานนะมันก็ต้องทำตามงานเข้าไป แต่ตอนนี้ เราจะทำดื่มด่ำกับมันใช่ ลิ้นกับตับนะเว้ย ของมึงแล้วของกูด้วยโอ้โหแม่งแบ่งกันแล้วเรียบร้อยไอสัตว์เด้แม่งโอเคเอาแบตเตอรี่มาเยี่ยม อย่า reload นะไอสัตว์ <laughs> โอ้โหแล้วมันมี machete แล้วเรียบร้อยครับเวนได้แม่ง หามาลากจริงๆ ไปตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ล็อก เวนเราต้องข้ามตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับไปแม่งไม้ไม่แข็งแรงว่ะ ปีนี้ได้ด้วย ไปซ้ายขวาได้นะครับโอเคจับไปโอเค เจ็บคอไว้สัตว์ <laughs> เชี่ยอย่าจับกูนะมึงตรงนี้ อย่าจับกูนะ เฮ้ยเหมือนมันไปแล้วว่ะ เออหายไปเลยนี่ ไปทางนี้ใช่ไหมจะไปเฮ้ยย่อ หายไปแล้วครับ หายไปแล้วไปกระโดดไปมีเอกสารแทนว่ะโอเค ดูซิว่ามีเกิดอะไรขึ้นนะครับ Merge all Corp Maintenance Memo นะครับโอ้ยเสียงกูไปแล้วสัส Project Border Security โปรด ยืนยันด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย มันน่าจะพูดถึงไอ้ประตูทำความสะอาดได้เลยเฮียถ้าให้ผมเดา ฮะอ๋อฮะโอเค ไป เชื่อไหม ไปตามรอยเลือดใช่ไหม ตามรอยเลือดไป ห้องอาบน้ำเหรอ ต้องใช้คีย์การ์ดแม่งเลยโอเค ต้องหาคีย์การ์ดนะครับ อยู่เวเนี่ย น่าจะทำเมื่อกี้นี้เลยเฮียเห็นปล่อยอยู่เปิดอยู่ตรงนี้ มีอะไรบ้างวะ ไม่ไปดิ อะไรเฮ้ย โอ้โห โอ้โหนี่ไง ไอ้วอลเกอร์ มึงดึงหัวมึงดึงหัวสดๆอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้เชี่ยเขาแข็งแรงไอ้สัตว์ เชี่ย โอ้โหแล้วคนบ้าแม่งวิ่งกันพลาดเลยครับตอนนี้ แล้วเมื่อกี้เราจดอะไรไว้วะ Total Security กูไม่สามารถหลีกหนีไอ้คริสวอลเกอร์ได้เลยวะอ๋อมันชื่อว่าคริสวอลเกอร์นะ น้องคริสของเรานั่นเองนะฮะ ไอเชี่ยอ้วนน่ารังเกียจตัวนั้น แม่งฉีกโหดคนเป็นเล่นๆเลยสัตว์ <laughs> กูได้ยินมันบ่นพึมพำว่าไอ้ security protocol เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการเก็บกักเก็บการรักษา ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาละถ้าเกิดว่ามันแค่พยายามจะซ่อมมันล่ะ ซ่อมอะไรวะมันคือมันต้องไม่อยากจะให้แบบคนออกจากที่นี่เหรอวะ เหมือนซ่อมประตูอะไรอย่างงี้ปะ ฮะมัน อะไรของมันวะ คือมามันคิดว่าไอ้คริสมันไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอ ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยไปละสัตว์หาคีย์การ์ดก่อน ไหนนี่ล็อกอะล็อกนะฮะโอเคโอเค อันนี้อะ โอ้เจอง่ายจัง โอเคมา ไปตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ล็อก แม่งเลย ตรงนี้มีเอาเฮ้ย แม่ง <laughs> มึงมาตามท่อเหรอวะไอ้สัตว์ ไปอาบน้ำกันดีกว่า <laughs> เชี่ยแม่งอาบน้ำในนี้โอ้โห อยากเก็บสบู่ใช่นะ <laughs> ไอสัตว์ เราไปทางไหนวะ ต้องออกจากห้องอาบน้ำให้ได้นะครับโอเคโอเคไป ไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยไอแฝดไอแฝดวะ เฮ้ย กลับได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายโดนล้อมเอาเฮ้ยโดนล้อม ไปตอนนี้ป่ะตอนนี้ป่ะโอเคโอเคไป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 
My God,
พระเจ้าช่วยเขาหายตัวไป
vanished.
อ้าวไอเชงโง่เลยสัตว์ เลย
Vanished without a trace.
โง่
I detect sarcasm.
ก็ไม่มีเสียงอะไรเลย ว่ะ
It was my intention. He thinks we're assholes.
เขาคิดว่ามันเราโง่อะแม่งโง่ชิบ หาย
Let's pull him in and slit his belly open. Wait.
ตัดท้องแม่งดีกว่าเดี๋ยวก่อน
Just a moment.
แป๊บนึงนะไอเชี่ยแม่ง <laughs> แม่งโง่ชิบหายเลยแม่งนึกว่ากูหายตัวไปนะครับไอสัตว์ โอเคเรารีบ มาไปยังไวเฮีย ฟังเสียงแป๊บ ไม่น่ามีอะไรนะครับไปดีกว่า โอเคมันมาไปแล้วนะครับเยี่ยม โอเคไปไปไป <gasps> ไอเชี่ยแม่งไอพวกไอแฝดนรก บายโอเคสว่างนะครับปิดแม่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวแฝดนรกมา ประตูเปิดอยู่อะ ห้องอะไรอะดูสิว่ามีอะไรนะฮะ ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องทรมานเหรอ ไอ้เชี่ย โอ้โหแล้วมีที่ขี้ตรงนี้เลยโอ้โหแม่ง แล้วก็ทิ้งส่วนศพบ้ากันไปหมดแล้ว มีเอกสารด้วยนะครับอ่านดูสิ เอกสารมาบอกว่าให้หา ก๊อปปี้ของเอกสารนี้นะครับการตายของดร.เรอดอฟ จี เวอร์นิก โอ้โอเคมันเป็นเอกสารของไอ้ด็อกเตอร์นี้นะครับไอ้เวอร์นิกนะครับก็สถานที่ตั้งอยู่ที่โคโลราโดนะครับในเมืองเมาท์แมสซีฟ ชื่อเต็มคือเรอดอส กุสตาฟ เวอร์นิกนะครับใช้เวลาอยู่ในสหรัฐอเมริกาอยู่นานเท่าไหร่ ใช้เวลานาน55ปีเลยนะครับ แล้วก็มีเพศชายผิวขาวสถานะโสดเกิดเมื่อวันที่20ตุลาคมปี1918สถานที่เกิดนะครับเกิดที่เยอรมนีนะครับแล้วก็ตายเมื่อวันที่28กุมภาพันธ์ปี2009นะครับ ตายเมื่อปี2009แล้วก็มีI hereby certify ผมขอเป็นพยานยืนยันเมื่อวันที่4มิถุนายนปี2003ถึง28กุมภาพันธ์ปี2009ว่าผมเห็นเขาจะมีชีวิตอยู่ ในวันที่27กุมภาพันธ์ปี2009อ่าฮะก็คือก่อนที่เขาจะตายใช่ไหมสาเหตุการตายนั้นคาดว่าเกิดจากการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับในวัยชรานะครับผมนะนี่คือเป็นการยืนยันว่าเอกสารนี้เป็นความจริงทั้งสิ้น โปรดทำการ copy เอกสารนี้ด้วย อ๋อโอเค เหมือนเป็นเอกสารยืนยันว่าดร.ไอเวอร์นิกเนี่ยมันตายหาไปแล้วนะครับด้วยสาเหตุโรคหัวใจนะโอเค จัดไปนะครับมันให้เราดูทำไมวะ ในเมื่อมันบอกซ้ำไปซ้ำมานะครับว่ามันตายแล้ว หรือว่ามันไม่ตายวะเหี้ย <laughs> ประมาณว่าไอ้เนื้อเรื่องที่บอกประมาณว่าเอ้ยไอ้ชิ้นนี่ตายแล้วนะบอกไปซ้ำๆอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ตายครับไอ้เชื่อเลย 100% เราต้องไปไหนต่อวะไปทางนี้ได้ไหมได้วะ อ้าวทางนี้ก็เปิดได้ what นี่เปิดได้ไหมเปิดได้โอเคเปิดได้นะฮะ เปิดไว้หมดเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ไงต่อมีถ่านไหมถ่านไฟฉายไม่มีเลยเหรอวะแม่งไอ้สัตว์อ่ะเปิดดิเปิดไป โอเคครับเฮ้ย พี่คริสว่าไงครับฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ยมันแตกว่ะมันแตกว่ะกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละสัตว์เฮ้ยปีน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 โอเคปีนไปปีนไปโอเคไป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 สัตว์ โอเคไปครับไปครับ มันเข้าไม่ได้เลยสิสัตว์ควาย ไปดีกว่าไอ้เชี่ยแม่งไอ้คริสมาตามล่าเราครับ ไป ไหนดีวะ ไปไหนดี ทางไหนเฮ้ยเสียงประตูกูได้ยินเสียงประตู ไปดีกว่าเชี่ยเฮ้ยระเบิดจะระเบิดปะวะโอ้โหระเบิดเฮือ แม่ง ไอเชี่ยไม้ไม่คนเหล็กสัตว์อะโดนระเบิดขนาดนั้นไม่เป็นไรเฮีย โอ้โห ศพเต็มเต็ม ระดับ Full HD 4K ไอ้สัตว์
Oh my god.
ศพเต็มโอ้โหแม่ง ไอ้เชี่ยแม่งของจริงเหม็นมากแน่ๆไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งต้องหาทางออกจาก shower ให้ได้นะครับ ชิบหายแล้วไอ้คริสมันจะลงมาด้วยปะวะ ชิบหายแล้วไปทางไหนวะ โอ้โหกูรู้เลยกูรู้เลยสัตว์ โอเคกูซ่อนก่อนเลยสัตว์ ไอ้เวได้ ไอ้เชี่ยพี่คริส บทอะไรวะ พี่คริส อยู่ไหนวะตอนนี้ โอเคครับ ผมว่าเราต้องไปขึ้นข้างบนแน่เลยเฮีย ขอฟังเสียงก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน รอให้มันเดินผ่านห้องนี้ก่อนนะครับแล้วผมจะ ค่อยเดินสวนมันไปจับไป แล้วแบตกูจะหมดฮัลโหลโอเคมันอยู่แล้ว ได้ไงครับพี่คริส น้องคริสน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> โอเค ลอง นั่งดูนั่งยองดูครับ โอเคครับเรา ไปเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ซ่อนเลยสัตว์กูซ่อนเลยสัตว์ หันมาทำไมวะ หันมาทำไมวะ มึงจะสงสัยอะไร ไอ้เชี่ย กู reload เลยสัตว์ โอ้ my god ไอ้เชี่ยแล้วมาเปิมแม็กไอ้เชี่ยเปิมแบตฮัลโหล โอ้โหเดินมาแล้วครับ โอ้ my god กูลองไปแล้วกันช่างแป้งนะสัตว์ นั่งไปครับนั่งยอมไปครับ อยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ตรงนี้ไงกูเจอแล้วสัตว์โอเค เราอยู่ห่างๆมันดีกว่าครับ มันเดินมาทางนี้กูจะกระโดดข้ามตรงนี้ไปโอเค โอเคไปเฮ้ย โอเคโอเคจับไป โอเคครับไปได้ไปได้ กูเดินไปเลยสัตว์ กูเดินไปเลย หวังว่าจะไม่ได้ยินกูนะ เราต้องไปทางไหนวะเฮีย กูโดนข้ามไปก่อนนะเฮีย เชย เชี่ยระทึกว่ะสัตว์ขอโทษด้วยนะครับที่ผมอาจจะพูดหยาบเยอะไปหน่อยนะครับไอ้เหี้ย <laughs> เพราะว่าผมตื่นเต้นนะครับ นั่น ไอ้หมูน้อยไอ้หมูน้อยหมูน้อยอะไรของมึงวะเหี้ยมึงนั่นแหละหมูย่างเกาหลีไอ้เวร <laughs> พี่อ้วนครับพี่คริสพี่คริสวอลเกอร์ ขอนั่งยอมไปดีกว่านะครับช้าแต่ชัวร์ <laughs> ช้าแต่ชัวร์ครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหก็ไปเลยสัตว์โอ้โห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 ไอ้เชี่ยตามหลังกูมาเฮ้ยเฮ้ยไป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  อย่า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 จับกูนะ โอเคโอเคโอ้โหมัน <laughs> ชิบหายไอ้สัตว์ กูรู้เลยว่าต้องไปข้างหน้าไอ้สัตว์กูจำทางนี้ได้ไอ้เวรเนี่ย โอ้ยแม่งเลย อะไรวะเนี่ย นี่แหละล็อกไปเชี่ยแม่งล็อกไปเลยวะ ไปทางไหนวะ ไปทางนี้ใช่ไหม น่าจะไปทางนี้นะครับไป ไหน แน่คิดว่าโอ้โหกูเพิ่งจะระทึกมาหยกมึง jump scare กูไม่ได้หรอกไอเวนพี่47ครับพี่47แม่จริงเลยโอ้ย เชื่อ ไปต่อวะเนี่ย โอ้โหแม่ง อ้าว กูคันจังเลยอะ ไม่แปลกเฮียมึงใส่ชุดขนาดนั้นไอสัตว์ <laughs> ผมแม่งโดนปิดหน้าปิดตา น่าสงสารว่ะ ให้กูได้บอกความลับให้นางฟังนะฮะฟังเราเขาเล่าอะไรวะ ว่าไงว่าไงบอกมาบอกมา ไปเพื่อน กูถ่ายไว้เลย มึงคันหรือเปล่าอ่ะ กูก็คันเหมือนกันอ่ะไอ้เชี่ยมึงไม่บอกสิว่าเหี้ยความลับอะไรไปอะไรเหี้ยเสียเวลาวะ <laughs> เสียเวลากูครับ ไปดีกว่ามีฐานไหม โอ้ตาม follower นะครับ คนนี้น่าจะเป็นsubscriber แน่เลยเหี้ย <laughs> มาตามผมเนี่ยแบตกูหมด โอ้ my god มันไม่ได้ดับไปเสมอไปนะครับแต่ว่าไอ้ range เนี่ยไอ้ความกว้างของ night vision มันจะต่ำลงนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับคนบ้า ปิดตายสิเฮ้ยอะไรเรืองแสง ง้อแบตเตอรี่ว่ะโอเคมา แบตเตอรี่โอเคเยี่ยม จับไปถือว่าประคองชีวิตได้อยู่ครับโอเคผมก็หาทางไม่ได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วนะครับก็ผมคิดว่าผมต้องขึ้นข้างบนนี้แล้วครับใช่ โอเคชัวร์ป่ะจับไป พยาบาลพยาบาล อาบน้ำให้ผมหน่อยพยาบาลแม่ง เชี่ยแม่งเสียงมึงหื่นจะไว้สัตว์ <laughs> กูไม่ใช่พยาบาลมึงไอ้เหี้ย ไปไกลตีนไอ้สัตว์ โอเคครับ มีอะไรบ้างวะ มีอะไรบ้าง จะอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงโอ้ยเดี๋ยว เอาอะไรมึงเนี่ย โอ้โห โอ้โห ง้อ เฮ้ยขอบใจว่ะ เฮ้ยขอบใจมากเพื่อนโอเค ไอ้เชี่ยตายซะไอ้เหี้ยมาจับกู โอ้โหคนไข้มันก็มีคนดีเหมือนกันด้วยว่ะทำไปเล่นไปกูโดนละคอไอ้สัตว์ เอาไปดีกว่า โอ้ my god เชี่ยมันก็พากว่ามันไปนะครับ เฮ้ยเชี่ย โอเค ไปทางไหนวะ Witness พยาน ห้องขังใครวะเหี้ยเปิดอยู่นะครับ มีแฟ้มเอกสารด้วยนะเพื่อนโอเคขออ่านหน่อยนะ ไป รู้สึกว่ามีอะไร โอเคได้พักหายใจก่อนนะครับ เรดอฟจีเวอร์เน็ตนะครับดรเรดอฟจีเวอร์เน็ตเนี่ยเขามีอายุ 90 ปีนะครับและก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเขาได้ทำงาน เสียชีวิตในวันที่เขาทำงานในสิ่งที่เขารักในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 2009 นะครับเขาเกิดเมื่อปี 1918 ที่มิวนิชประเทศเยอรมนีและก็ได้รับชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับmathematics นะครับเรื่องคณิตศาสตร์แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับและเขาก็มี สังคมของเขานะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับการเขียนด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับร่วมมือกับคุณอลันเทอริน อ๋อโอเคแล้วก็หลังจากที่เขาเนี่ยหลังจากสงครามเยอรมันนะครับก็ เขาเนี่ยก็ได้อพยพไปที่ สหรัฐอเมริกาเมื่อปี 1949 นะครับ ด้วย วีซ่าของเขานะครับ ที่เป็นแบบว่าเป็น State Department นะ หลังจากผ่านมานานพอสมควรนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ย research หลักของรัฐบาลในลอสอาลามอสเนี่ยก็ได้ไปที่ นิวเม็กซิโกพาเขาไปที่นิวเม็กซิโกนะครับ ที่ดรเวอร์นิกเนี่ยได้เกษียณตัวแล้วก็ ไปพักไปเป็นช่างภาพนะครับอ๋อไปเป็นช่างภาพด้วยอ่ะแล้วก็ได้ เลี้ยงแมวของเขาด้วยนะครับอ๋อเลี้ยงแมวด้วยว่ะ <laughs> แล้วก็เขาหลังจากนั้นเขาก็มาที่โคโลราโดในเวลาได้ไม่นานนะครับ และต่อจากนั้นเขาก็ได้ทำงานการกุศลในสิ่งที่เขารักนะครับ ที่บริษัท Merck of Corporation นะครับ และมีการพูดถึงว่าเขาเรียกดรเวอร์ดิกว่าเป็น ผู้นำมวลมนุษยชาติสูงสุด อย่างแท้จริงนะครับ อ๋อ แล้วก็บอกมาว่าเขาไม่ให้ใครรอดเลยสักคนเดียว แม่ง ไอ้เชี่ยจากประวัติอันขาวซ่านะครับ แม่งจากคนดีๆกลายเป็นคนที่เหี้ยเลยนะครับไอ้ดรเวอร์นิกเนี่ยไอ้สัตว์ เอาง่ายคือมันไม่ใช่คนดีแน่นอนไอ้เหี้ยบอกเลย โอเคผมขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับ Outlast ใน part ที่ 3 นะครับ ก็ถึงเวลาพอสมควรไม้นั่นจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่านะครับ ไป ออกจากทางห้องอาบน้ำนะครับ ออกมาได้หรือไม่ นั้น เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เจอกันลาก่อน